สนับสนุนโดย Elite Holiday ช่วงอร่อยรอบครัว ล้วงสูตรเด็ดการทำแกงสับปะรดกุ้งสด อร่อยรอบครัวเราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่กับคาเฟ่สุดอาร์ตทองมาสตูดิโอเป็นร้านที่มีงานศิลปะสวยๆพร้อมกับบรรยากาศธรรมชาติที่มีมุมให้ถ่ายภาพสวยๆมากมายที่นี่ยังมีเบเกอรี่และอาหารอร่อยๆหลากหลายเมนูจะอร่อยและน่ารับประทานแค่ไหนเราตามสองพิธีกรเข้าไปด้านในกันเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณนิรุตครับพี่ชื่ออะไรครับโทษครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่เอกค่ะ
อ๋อ พี่เอ
ค่ะ
เจ้าของร้านทางเช็คมันถามมาแล้วบอกเดี๋ยวเจ้าของร้านเดี๋ยวทำไมไม่จ้างแม่ครัวทำเองเลยเหรอเนี่ย
ค่ะ จริงๆแล้วเป็นคนชอบทานอาหารแล้วก็ใส่ใจใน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 ทุกๆเรื่องอะค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะวัตถุดิบหรือว่ารสชาติ
โอ้นี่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 
อ๋อเลือก
ใส่ใจรายละเอียดเองเจ้าของร้านมาดูแลทำเองนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมต้องถามอย่างนี้เนื่องจากว่าที่นี่คอนเซปต์เป็นลักษณะของการอยู่บ้านทานอาหารที่บ้าน รู้สึกเหมือนอยู่ในงานศิลปะสวยๆวัตถุดิบเนี่ยเรามองเห็นเราน่าจะเตรียมได้ที่บ้านทั้งหมดคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะชิมแล้วจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่ารสชาติจะออกไปทางไหน
ได้หมดเลย
สิ่งที่เราไม่ทราบอยู่อย่างเดียวคือเครื่องแกงที่พี่เอ๋บอกว่ามันจงตำมันเองการตำเนี่ยมันจะอร่อยกว่าการปั่น
มันอยู่ที่นั่น
ใส่อะไรบ้างครับพี่เอ๋ครับ
อันนี้ก็จะมีตัวพริกแล้วก็มีหอมกระเทียมพริก
พริกแห้งใช่ไหมครับ
พริก
แห้ง
พริก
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 แห้ง
แห้งพริก
แดงค่ะ
หอมแดง
แดง
หอมแดง
หอมแดงครับ
กระเทียม
กระเทียม
กระเทียมครับ
ใช่ค่ะอันนี้
ตะไคร้ปรุงรส
กะปิ
สูตร
เอาเอง
ไหมฮะ
นี้จะไม่มีกะปินะคะ
อ่าไม่ใส่กะปิ
ไม่มีกะปิ
ไม่
หรือว่าใส่
ค่ะก็คือเริ่มต้นก็คือ
นี่เราใช้หัวกะทิหรือไงหัวกะทิ
จะมีหัวกะทินะคะหัวกะทิแล้วก็มีหาง
หางอ๋อเราไม่ใช้น้ำมันเลย
อ๋อเข้มข้นหน่อย
ไม่ใช่
ครับ
เราใช้หัวกะทิลงไปหน่อยแล้วเพื่อไปผัดกับเครื่องแกง
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อย่าเคี่ยวเคี่ยว
เคี่ยวให้แตกมันนิดนึงค่ะใช่ค่ะ
นิดเดียวเคี่ยวมากไม่ได้แล้วนี่จะมันย่องเลยกินไม่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ได้แล้ว กลายเป็นน้ำมันมะพร้าวเลย
เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะจะไม่เร่ง
ไฟอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
สิบเจ็ดสิบแปดครับ
ไฟสิบเจ็ดสิบแปดอ่อนๆค่ะ
เอาพี่เอ๋เขาด้วยเลย ไม่กลัวเขาเลยด้วย
หมายถึง
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็โดนไม้พาย
หมายถึง ไฟเบาๆไฟเบ
ค่ะ
แล้วทำไมทำไมเขาถึงได้ใช้ไม้พาย
าๆครับ การใช้ไม้พายเนี่ยเพราะว่าทำกับกระทะทองเหลือง
ถูกต้อง
เพราะกระทะทองเหลืองเนี่ยเขาจะถูกกับพายครับมันจะทำให้เป็นรอย
ถ้าอะไรที่ ที่เป็นเหล็กมันจะเป็นรอยใช้ไม้อ่าโอเค
อ่าจะจะไม่เป็นรอยประมาณนั้นนี่ถือ
อันนี้ได้ที่แล้วนะคะ
นี่ถูกต้องเลย
อันนี้เริ่มได้ที่แล้ว
เราก็จะใส่
ครับ
แต่อันเนี้ยเดี๋ยวเราใส่พริกแกง
พริกแกงนะคะ พริกแกงนี้เราตวงแล้วนะคะเราจะตวงเป็น portion มาทานกี่ครั้งก็จะ
อืม
ใช่ไหม
ต้องได้รสชาติ
ครับ
รสชาติเดิม
ค่ะ
ครับ
แล้วแล้ว
ขอเร่งไฟนิดนึงนะ
กะทิเราก็ตวงไว้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ตวงค่ะทุกอย่างคือตวงหมดเลยค่ะใช่
ตวงหมดทั้งหัวทั้งหางเครื่องแกงที่ตำมันจะแตกขึ้นมาอย่างเงี้ยเราจะเห็นตัวผิวของพริกเปลือกของพริกใบใบพริกอยู่ใส่ไปด้วยให้
ใช่ค่ะ ก็จะมีใบพริกใส่ค่ะใช่
ครับ
มันหอม
อันนี้คือแกงเผ็ด จะไม่ใช่แกงคั่วสับปะรดนะคะ
น่านี่เป็นแกงเผ็ดไม่ใช่แกงแกงคั่วจะไม่ใส่กะทิด้วยบางคนก็ใส่
ถ้า มันจะแตกต่างกัน ใส่ค่ะค่ะ
ครับ
บางคนก็ไม่ใส่
อันนี้ต่อไปก็เป็นสับปะรดนะคะ
ครับ ใส่สับปะรดก่อนเลยนะ
สับปะรด
ค่ะ
ครับ
ต้องให้สับปะรดเนื้อมันเข้ากับกะทิ
นี่
ดูดน้ำกะทิเข้าไป
สับปะรดเนี่ยไปได้ดีเลยกับพวกแกงกะทิแล้วก็พวกอาหารทะเลบางชนิดเนื่องจากกลิ่นเขาเนี่ยไปกลบความคาวใช้ได้เลยเป็นพืชที่มาจากอเมริกาใต้นะครับเข้ามาแพร่หลายในสมัยเราสมัยสมเด็จพระนารายณ์
ต้อง ค่ะใช่ ค่ะ เราต้องทิ้งช่วงให้ค่ะ
พวกพวกที่นั่งนั่งเรือมาเอามาเอามาปลูกที่นี่นะฮะที่นี่เป็นพันธุ์อะไรครับ
อืม
พันอะไรก็ได้แต่อันนี้เป็นเนื้อหนึ่ง
เออ
เนื้อหนึ่งอ่า
ที่เราค่ะใช่ค่ะ
มันเนื้อหนึ่งคืออะไรครับคุณนิรุตครับเนื้อหนึ่ง
นั่นหนึ่งไม่เป็นสองรองใคร
ต้องถามอันหนิง
โอ้สุดยอดเยี่ยม
อืม
คือว่าเป็นเนื้อชั้นหนึ่งใช่ไหมเอาจริงๆแล้ว
เขาคัดเกรดคัดเกรด
คัดเกรดคัดเกรดประมาณนั้น
ค่ะต่อไปด้วยห่างนะคะ
นะครับ
อันนี้เรายังไม่เติมเนื้อสัตว์นะคะเพราะว่าต้องให้สับปะรดเข้ากับน้ำแกงอะ
นี่เรา
ให้เขา
ค่ะ
แต่
น่วมหน่อย
ใช่
แต่
ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ถึงกับสับปะรดเละหายไปใช่ไหมพี่เอ๋
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อในส่วนนี้มีส่วนสับที่โยนลงไปด้วยพร้อมกันเมื่อกี้ใช่ไหมครับอ๋อทั้งชิ้นใหญ่และชิ้นเล็กที่
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เพื่อเพื่อไปเพิ่มรสชาติให้กับน้ำ
สับ
ค่ะ
แกง
อ่าให้น้ำสับปะรดก็ออกไป
มีมีน้ำสับปะรดและมีเนื้อหน่อยๆ
แต่คราวนี้เอออย่างตัวนี้เริ่มกลิ่นกลิ่นเริ่มมาแบบ
รอสักครู่นะคะ ค่ะ
ต้องอร่อยมากนี่น้ำปลา
น้ำปลา
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ก็ไม่ต้องมากเพราะเรามีเกลืออยู่ใน
พอ
ค่ะ
เครื่องแกงแล้ว
พอเริ่มเดือดก็แต่งรสด้วยน้ำปลานะครับ
ช้อนครึ่งนะคะ
อ่าเนี่ยจะรู้สูตรเลยใส่
แล้วก็
ก็ใส่
น้ำตาลปี๊บเห
ใช้น้ำ
น้ำตาล
รอครับ
ค่ะอันนี้เป็นน้ำตาลโตนดนะคะ
น้ำตาลโต
น้ำตาล
เพราะว่า
นดนะ
โตนดนะครับต้นตาลได้จะหอมหน่อย
เลือกเป็น ค่ะ
นะครับ
หายาก
หาหายากมาก
ต้นต้นตาลเริ่มจะหมดไปหมดไปไงแล้วต้องปีนกระบอกไม้ไผ่ไปลองน้ำมาแล้วต้องมาเคี่ยวจนกว่าจะเหนียวเป็นน้ำตาล
ครับ
เริ่มเข้าเนื้อแล้วค่ะ
ที่เริ่มเดือดแล้วนะ
ค่ะใช่ค่ะ
เราสังเกตคือเขาจะน่วมๆหน่อย
นุ่มแล้วนุ่มแล้ว
ขอลด
นะครับ
ขอลดไฟนิดนึงนะคะแล้วก็
แล้วก็ เอาไฟ
ใช้ไฟ
ง่าย
ลง
กลางได้
ค่ะ
ครับ
เพราะนานก็ไม่ได้เดี๋ยวกุ้งจะแข็งอีก
ใช่ค่ะ
อันนี้สำคัญนะฮะเรื่องกุ้งแข็งเนี่ย
อันเนี้ยแดงๆนะ
เราใส่ไปเราจะไม่ไม่คนมากนะคะ
ครับประมาณนั้น
ต่อไปก็เป็นพริกนะคะ
มีพริกแต่งสีอีกนิดหน่อยนะครับพริกชี้ฟ้าเขียวแดงสวยๆ
พริกชี้ฟ้าค่ะเขียวแดง ตัวนี้จะเป็นใบมะกรูดกับโหระพา
โอ้ตรงนี้ขาดไม่ได้เลย คือเรียบร้อยแล้วนะครับในหนึ่งในหนึ่ง
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะค่ะ
portion หนึ่งหนึ่งเสิร์ฟเราจะมีกุ้งประมาณสี่ตัวเรียงอยู่เคืองๆอยู่ด้านบนเลยประมาณนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นไงรสชาติฮะ
ตอนจบเลยไหม
ครับ
ตอนจบเผ็ดหนังจบแบบเศร้าอ่ะเดินร้องไห้ออกจากโรงหนัง
เผ็ด
ค่ะ
อ่าเอาตอนต้น
ตอนต้นจะหอมใบโหระพา
อ่า
มากลางๆก็จะเริ่มมีความหวานเปรี้ยวกลิ่นของสับปะรดแต่ว่ามันต้องทานกับข้าว
ครับ ใช่ไหม
ค่ะ
นี่ทานกับกุ้งอ่ะมันจะรสเผ็ด
เราจะ ทานกับกุ้ง คนที่ชอบทานแกงสับปะรดคุณผู้ชมต้องสั่งลองสั่งดูแต่ว่ารสเขาจะจัดหน่อยในหนึ่งคำผมจะได้ความหอมของเครื่องแกงได้ความหอมของโหระพาได้คำใหญ่ๆของกุ้งที่มีคุณภาพใช้ได้ได้กะทิอร่อยๆเข้ามาพร้อมกับความมันแล้วก็สับปะรดมันมาพอดีกันเลือกสับปะรดที่มีรสชาติมีความหวานนำนิดนึงแล้วก็เปรี้ยวตามจบท้ายด้วยความเผ็ดนี่เป็นแกงกะทิที่รสชาติค่อนข้างจัดทั้งมันหวานแล้วก็เผ็ดนี่เป็นแกงสับปะรดอีกหนึ่งชามที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดถ้าเป็นคนชอบทานแกงสับปะรดมาลองทานที่นี่จากฝีมือแม่ครัวที่เป็นเจ้าของร้านนะฮะลงทุนซื้อวัตถุดิบเองทั้งหมดทำเครื่องแกงเองแล้วก็ปรุงเองแบบนี้นี่คือความตั้งใจเราอยู่ที่ทองมาสตูดิโอคุณผู้ชมครับอยู่ที่แม่ริม
ครัวทองมา
ครัวของทองมาสตูดิโอคุณผู้ชมครับเส้นทางนี้คือเส้นทางไปเที่ยวแม่สานะขับรถจากเชียงใหม่มาสักยี่สิบกิโลก็จะพบกับงานศิลปะสวยๆอาหารไทยอร่อยๆเครื่องดื่มมากมายทีเดียวคุณผู้ชมครับรับรองได้ว่าทั้งอาหารทั้งบรรยากาศจะทำให้เราขับรถมาไม่เสียดายค่าน้ำมันเลยยี่สิบนาทีเท่านั้นเองครับ
อ่า ตรงน้ำตกแม่สาหักซ้ายเลย
หักซ้ายเข้าน้ำตก
แยกไม่ใช่แยกซ้ายมานี่เลยมาทองมาเลยสตูดิโอเลย
นี่ครับ search ทองมาสตูดิโอคุณผู้ชมจะได้งานศิลปะสวยๆอาหารอร่อยๆแบบนี้และนี่คือครึ่งชั่วโมงของรอบจานรอบโลกครับวันนี้เรามาถึงเชียงใหม่สัปดาห์หน้าเราไปไหนกันดีคุณวิรุธครับ
ครับ ต้องติดตามชมครับ
โอ้โหนี่เป็นผู้มีอิทธิพลที่สุดในรายการอยากทานอะไรได้ทานแน่นอนนี่ถามเขาเนี่ยจะทราบ
ไม่ว่าเขาจะมีสูตรอะไรเขาจะทำอะไรยังไงจะเป็นอาหารของใครเกิดที่ไหนเราจะไปค้นคว้ามาให้ท่านผู้ชมครับ
ครับ นี่ นี่คุณผู้ชมครับสัปดาห์หน้าพบกันใหม่วันนี้เราสามคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เอกขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอ๋ครับ
สวัสดีครับคุณรุตครับสวัสดีครับ
พี่เอ๋สวัสดีครับ สวัสดีสองพี่เอ๋ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับไปครับ
รอบจานรอบรู้ สนับสนุนโดย ศูนย์การแพทย์ฟื้นฟูสุขภาพบางกอกแอนตี้เอจจิ้งเซ็นเตอร์
การกินเค็มจะมีสองกรณีนะครับ เนื่องจากว่าเกลือโซเดียมคลอไรด์นะครับหรือเกลือไม่ว่าจะอยู่ในรูปเกลือ รูปน้ำปลาซีอิ๊วหรือแม้แต่ในอาหารที่เป็นซองๆ เช่นอาหารบะหมี่ซองหรือขนมกรุบกรอบต่างๆเนี่ยจะมีโซเดียมผสมนะครับ ผลอันที่หนึ่งที่เราชัดเจนมากนะครับก็คือจะให้เกิดเสี่ยงต่อการเกิดภาวะความดันโลหิตสูงขึ้นได้นะครับระยะนานเนี่ยอาจจะมีผลกระทบต่อไตได้ เพราะฉะนั้นในคนไข้ที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดเป็นโรคประจำตัวเช่นความดันโลหิตสูงหรือโรคไตเนี่ยเราพบว่าแค่การกินจืดๆเนี่ยอาการคนไข้จะดีขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะควบคุมการใช้ยาได้อย่างง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเรามีปัญหาสุขภาพ เช่นเป็นความดันสูงไตวาย หรือแม้แต่คนปกติเนี่ยการกินเกลือมากเกินไปเนี่ยจะทำให้เกิดน้ำคั่งในร่างกายอาจจะมีการบวมได้นะครับ ก็จะทำให้ไตแล้วก็หัวใจทำงานหนักนะครับ เพราะฉะนั้นการรับประทานอาหารรสจืดเนี่ยโดยทั่วไปแล้วจะเป็นผลดีต่อสุขภาพมากกว่าการกินอาหารเค็ม
สัปดาห์หน้าพบกับทานอาหารคุณภาพออร์แกนิกแท้ที่ไต้หวัน ชิมไส้กรอกโฮมเมดและขาหมูเยอรมัน ล้วงสูตรเด็ดการทำแกงไตปลาปักษ์ใต้